มาดูหัวจาก Qsy ตอนขึ้นเขากันครับ ห้าสอง มาแล้วโอ้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้รถไฟมาอีกแล้วนะครับ น่าจะสวนกันจริงๆแล้วครับ เมื่อกี้มีบีบีดนะครับไม่ได้สวนกันตรงสะพานตรงนั้นครับน่าจะห่างจากสะพานนั้นไปอีกหนึ่งกิโลครับผม ใช่จริงด้วยครับไม่ขบวน ผมขอถอยถอย ถอยออกจากรางสักนิดนึงครับ ใช่จริงเลยครับเป็น Gea นะฮะ เสียงวีทำไมเป็นอย่างนั้น โอ Gea ทำกระบวนสองแปดสี่ครับมาเร็วอย่างที่คิดครับผมมาเร็วกว่าที่คิดไว้ ไปแล้วขบวนที่สองแปดสี่ มาแล้วครับ อันนี้ผมเปลี่ยนจุดนะฮะมาหายตรงตู้นี้นะครับ มาแล้วครับ โอ้ หอบเลยครับ เป็นหัวจาก Qsy ครับ ทำกระบวนลากตู้ สินค้าบนเดิม ไปแล้วครับ โอ้ ยาวมากเลยครับผมกับขบวนนี้นะครับ สู่สู่ ไอ ซี ดี ลาดกระบังครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคำว่า สวัสดีครับ